ครับสวัสดีครับ เรามาต่อกันใน EP ต่อไปนะครับ EP ที่ 3 ของภาคทฤษฎีนะครับในสมรรถนะที่ 1 นะครับ นะสำหรับข้อนี้ประเด็นที่ 3 นะครับ เป็นประเด็นที่ 3 นะครับ ข้อนี้นะครับ มันจะมีการกำหนดรายการออกมาให้เรานะครับ นี้คือรายการตัวอย่างที่มันมีทั้งหมด8รายการทีนี้จากรายการข้างต้นนี้เขานะครับให้เลือกรายการค้านะครับที่มีการเปลี่ยนแปลง นะ เปลี่ยนแปลงยังไงก็คือส่งผลกระทบให้มีการปรับปรุงรายการนั่นเอง นะครับรายการไหนทั้ง8เนี้ยที่มีผลกระทบทำให้จะต้องมีการปรับปรุงรายการ นะครับ นะและให้ระบุรายการนั้นด้วย อย่างเช่นรายการที่2ปรับปรุงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับรายการที่3ปรับปรุงเรื่องอะไรถ้ารายการนั้นไม่กระทบต่อการปรับปรุงรายการก็ไม่ต้องระบุ โอเคไหมครับ นะเพราะฉะนั้น จากตรงเนี้ย เราก็จะมีฟอร์มให้นะครับมีฟอร์มให้เป็นช่องกำหนดช่องออกมานะครับและกำหนดว่าเฮ้ยรายการที่1ถึง8เนี่ยรายการไหนที่ ส่งผลทำให้ต้องปรับปรุงรายการ การปรับปรุงรายการนี้อาจจะเป็นการประมาณการค่าเสื่อมประมาณการการด้อยค่าลูกหนี้นะครับการตีราคาสินทรัพย์หรือการเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยนการประมาณ การหนี้สินโดยประมาณอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้นะครับถ้ามันเกิดพวกนี้ขึ้นในรายการนั้นแสดงว่ารายการนั้นเกี่ยวข้องกับการส่งผลกระทบให้จะต้องมีการปรับปรุงรายการทั้งสิ้น นะครับ ดังนั้นเรามาเริ่มดูทีละรายการนะครับ นะ หนูเห็นรายการแรกใช่ไหมครับ <coughs> นะรายการแรกเขาบอกว่าที่ดินราคา5 ล้านบาท นะครับที่ดินบริเวณใกล้เคียงมีราคาซื้อขายณ31 ธันวา 3,500,000นี่เขาบอกว่า เขาบอกแค่ราคาที่ดินมาใช่ไหมครับ นะมันก็จะไม่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงรายการแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นรายการนี้ก็ไม่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงรายการไม่ต้องระบุ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นรายการที่2นะรายการที่2นะครับเขาบอกว่า ลูกหนี้การค้าณวันที่31 ธันวาเนี่ย จำนวน 200,000 บาทนะครับอัตราที่คาดว่าจะเก็บได้ 90% นะครับ นะนั่นแสดงว่ามันเก็บได้น้อยกว่าที่เป็นจริงเนี่ย 10% นะครับแสดงว่ามันเกิดการด้อยค่าของลูกหนี้ใช่ไหมครับ ด้อยค่าไป 10% ละ นะครับนั่นแสดงว่ารายการนี้เป็นเกี่ยวข้องกับการทำให้มีเกิดการปรับปรุงรายการก็คือการประมาณการ นะครับการด้อยค่าของลูกหนี้นั่นเอง นะครับ นะ เพราะฉะนั้นพอเราเจอรายการที่มันเกี่ยวข้องเราก็ไประบุ นะครับเดี๋ยวอาจารย์ลองไประบุ นะครับ อาจารย์ก็มาดูตรงนี้นะครับรายการแรกที่มันเกิดมันกระทบ ขออนุญาตนี้ครับ มันก็คือรายการที่2นะครับรายการที่2นะครับมันเป็นเรื่องปรับปรุงเกี่ยวกับอะไรก็คือเกี่ยวกับการประมาณการการด้อยค่าลูกหนี้ ประมาณการนะครับ นะด้อยค่าลูกหนี้ เห็นไหมด้อยค่าไป 10% นะครับ เนี่ย พอมันเกี่ยวข้องรายการอะไรรายการที่เท่าไหร่รายการที่2เกี่ยวกับเรื่องอะไรประมาณการการด้อยค่าด้อยค่านะครับ ไม่ใช่ด้วยค่าด้อยค่านะครับ เราก็ไปพิจารณารายการต่อไปอีกปั๊บ นะฮะ พิจารณารายการต่อไปอีก นะฮะไปเรื่อยๆนะครับรายการที่3พิจารณารายการที่3นะครับ นะรายการที่3บอกว่า อุปกรณ์สำนักงานราคาทุน 200,000 อายุการใช้งาน5ปีมูลค่าสร้างบอกหมดเลย นะครับอันนี้ปรับปรุงแน่นอน 100% ใช่ไหมครับ นะเป็นการ คิดค่าเสื่อมราคาหรือประมาณการค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ถาวร ใช่ไหมครับนะประมาณการค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ถาวรหรือคิดค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ถาวรนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปใส่ในช่อง นะครับ เราก็จะไปใส่ในช่องเหมือนเดิม นะครับนะเป็นรายการที่3ถูกไหมฮะเมื่อกี้นะครับที่เกี่ยวข้องคืออนุมันจะเขียนว่าคิดค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ถาวรหรือประมาณการค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ถาวร นะครับประมาณการค่าเสื่อม ครับราคา สินทรัพย์ ถาวร นะครับ เสร็จสิ้นนะครับ ไปพิจารณารายการต่อไปอีกทำเรื่อยๆนะครับ นะ รายการต่อไปคือรายการที่4มาดูกัน นะครับรายการที่4ก็บอกว่า ซื้อหุ้นสามัญมูลค่า นะครับหุ้นละ50 บาทตั้งใจถือไว้ระยะหนึ่งไม่เกิน6เดือน นะครับ นะ ตั้งใจถือไว้ระยะหนึ่งไม่เกิน6เดือนในราคา55 บาทนะครับราคามันเพิ่มขึ้นเนี่ย นะครับ นะมีการเปลี่ยนแปลงจาก50เป็น55นะครับณวันที่31ธันวา นะครับหุ้นสามัญมีราคาตลาด52 บาทเห็นไหมมีราคาตลาด52 บาท นี่มันเกิดขึ้นจากการตีราคา50เป็น52นะครับมันเป็นการเขาเรียกว่าการตีราคา สินทรัพย์ นะครับ การตีราคาสินทรัพย์คือตีราคาหุ้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้น นะครับ จาก ราคา ทุนเดิมนะครับเป็นราคามูลค่ายุติธรรมหรือราคาตลาดเนี่ย มันเพิ่มขึ้นเป็น52นะครับเพราะฉะนั้นรายการนี้มันจะเกี่ยวข้องกับการปรับปรุง นะครับก็คือเป็นเรื่องของการตีราคาสินทรัพย์ นะครับก็คือตีราคาหุ้นทุนนี่แหละหุ้นทุนนี้เองตีราคาสินทรัพย์ที่เป็นหลักทรัพย์ทางการเงินนะครับที่เราถือไว้เพื่อค้าเนี่ย นะครับ นะครับเมื่อกี้เราวิเคราะห์รายการว่าหลักทรัพย์ทางการเงินหรือหลักหุ้นหลักทรัพย์เพื่อค้าเนี่ยมันเป็นถือเป็นสินทรัพย์ใช่ไหมครับ นะนี่เป็นเรื่องของการตีราคาสินทรัพย์ นะครับเพราะฉะนั้นมา ลงรายการกันครับรายการที่4เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ครับเพราะฉะนั้นรายการที่4นะครับเป็นเรื่องของการตีราคาสินทรัพย์นะครับ ตีราคา สินทรัพย์ นะครับเป็นสินทรัพย์ทางการเงินนะครับ นะซึ่งตีเป็นมูลค่ายุติธรรมเอาไว้นะครับเป็นมูลค่ายุติธรรมไว้นะครับ ยุติธรรมนะครับ ก็เสร็จสิ้นรายการที่4มาพิจารณาต่อนะครับ พิจารณาต่อรายการต่อไป เรามาดูรายการที่5รายการที่5บอกว่าสินค้าคงเหลือมีราคาทุน นะครับ 194,000 มูลค่าสุทธิที่คาดว่าจะได้รับ นะครับ นะ205,000นะครับนะ รายการนี้ นะครับเป็นรายการวัดมูลค่านะครับวัดมูลค่าสินทรัพย์เท่านั้นเองนะครับนะ ว่าปัจจุบันมีราคาเท่านี้แต่อนาคตได้รับมานะครับอีกราคาหนึ่งนะครับ นะการเป็นการวัดมูลค่าสินทรัพย์ นะครับที่คาดว่าจะได้รับในอนาคตนะครับซึ่งรายการนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงรายการนะครับเพราะเรารู้แล้วว่ามันได้รับมาเท่านี้ นะครับ นะ ต่อไป รายการที่6นะครับเขาบอกว่าอาคาร นะครับระหว่างก่อสร้างนี่คือนัยยะของมันนะครับมูลค่า3ล้านบาทนะครับอาคารมีอายุการใช้งาน20ปี นะครับ บางคนหลงนะครับว่าเฮ้ย ค่าเสื่อมแน่นอนการประมาณการค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ถาวรแน่นอนไม่ได้ครับเพราะว่าอาคารยังไม่สร้างไม่เสร็จครับอยู่ในระหว่างก่อสร้างไม่ถือว่าเป็นการปรับปรุงนะครับรายการนี้ นะครับยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะจะคิดค่าเสื่อมได้ยังไงใช่ไหมครับแค่คาดการณ์ว่าใช้งานได้20ปีแต่ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือไม่ใช้ได้นะครับเพราะว่ายังไม่เสร็จ นะครับเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงนะครับรายการที่6นะครับ ต่อไปรายการที่7นะรายการที่7เขาบอกว่าซื้อสินค้านะครับจากต่างประเทศ1ธันวาคม PX4 เนี่ย มูลค่า 2,000 US เนี่ยนะครับ กำหนดชำระวันที่31มกรานะครับ PX5 ปีนะครับอัตราแลกเปลี่ยนนะ PX4 นะครับ1บาทเท่ากับ3 1 US เท่ากับ30บาท นะครับแล้วก็บอกมูลค่าของสิ้นปีมานะครับของ PX4 และ PX5 นะครับซึ่งมีมูลค่าที่มีแตกต่างกัน นะครับมันเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นรายการนี้มันเกี่ยวข้องกับการปรับปรุงรายการด้วยนะครับก็คือปรับปรุงรายการค่าเงินนะอัตราแลกเปลี่ยนจากอัตราหนึ่งเป็นอัตราหนึ่ง นะครับนะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นที่ส่งผลกระทบที่เราจะต้องปรับปรุงมันนะครับ adjust มัน นะครับ นะรายการนี้เราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นรายการที่7เกี่ยวข้องนะครับ รายการที่7เกี่ยวข้อง7อีกรายการหนึ่งนะครับ นะก็คือการเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ การเปลี่ยนแปลง ของอัตราแลกเปลี่ยน นะครับ นี่คือรายการที่7นะครับทีนี้เราเกี่ยวข้อง4รายการแล้วนะ ต่อไปรายการสุดท้ายมาดูซิว่ารายการสุดท้ายจะเกี่ยวไหม นะครับ รายการสุดท้าย เขาบอกว่า กิจการแจกสแตมป์สะสมทุกๆราคาซื้อ100บาทได้สแตมป์1ดวง นะครับซื้อ100บาทคุณได้สแตมป์ลูกค้าจะได้สแตมป์1ดวง นะครับแล้วสแตมป์100ดวงแลกร่มได้1บาท ในราคา แลกร่มในราคา1บาท นะครับ คาดว่าจะมีผู้มาแลกร่ม 80% ของสแตมป์ที่แจก นะครับ ใช่ไหม นี่เป็นการที่เอาสแตมป์มาแลกร่มในอนาคต นะครับ นะมันเกิดจากการเป็นไงกิจการต้องการประมาณการ แลกสแตมป์นะครับกับร่มว่า นะครับอนาคต กิจการจะต้องสูญเสียร่มที่ลูกค้าจะมาแลกกับสแตมป์เนี่ยเท่าไหร่ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นรายการนี้เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงนะครับเกี่ยวข้องกับการปรับปรุงนะครับ เป็นการประมาณการหนี้สิน หรือหนี้สินโดยประมาณนั่นเอง นะครับ นะเพราะฉะนั้นรายการที่8เกี่ยวข้องนะครับ นะรายการที่8ก็เกี่ยวนะครับ เรียกว่า เราเรียกรายการตรงนี้ว่าประมาณการหนี้สินนั่นเองนะครับ ประมาณการ หนี้สิน นะครับหรือหนี้สินโดยประมาณนะหรือหนี้สิน โดยประมาณนั่นเองนะครับ นะครับเนี่ย มันก็จะเสร็จสิ้น ตามนี้ นะครับในประเด็นที่3นะครับ ประเด็นที่3นะครับตารางก็จะให้มาแล้วก็จะให้หัวตารางมานะครับนะแล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนที่หนูจะต้อง ทำการ บันทึกลงไปนะครับว่ารายการที่เท่าไหร่เกี่ยวข้องและมันเป็นรายการการปรับปรุงเรื่องอะไร นะครับ นะก็ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากับส่วนคำถามประเด็นสุดท้ายของสมรรถนะทฤษฎีสมรรถนะที่1นะครับ